ความทรงจำของชาวกัมพูชานับล้านคนไม่เคยลืม เหตุการณ์ที่ถูกเขมรแดงขับไล่จากถิ่นฐานบ้านเกิดทำให้ผู้คนต้องระหกระเหินไปยังที่ต่างๆ
ที่จำได้ตอนนั้นอายุประมาณสามขวบ หนีออกจากกัมพูชาแม่กับผมประมาณตีสามนะฮะก็หนีออกจากบ้านพักมา
เกิดสงครามการเมืองยิ่งใหญ่ผมก็เลยอยู่ไม่ได้ก็ต้องหนีมา จากพี่จากน้องจากพ่อจากแม่มานี่ก็มาเดินมาเดือนหนึ่ง
มาแล้วก็หนีกันมาเรื่อยๆตามบนเขาเนี่ย แล้วก็ลงมาไทยนี่มามีแต่เสื้อผ้า แล้วก็ พูดไม่ออก ลำบากไหม ใช่ มันเศร้ามาก
แทบเอาชีวิตไม่รอด ไปนี่ก็สู้รบไปนู่นก็ยิงไปนู่นก็ปืนไปนู่นก็ระเบิดแล้วแถมทั้งอดอาหารอีกคุณก็เสียชีวิตตามทาง
ลำบากมากสำหรับแม่มีทั้งเสื้อผ้าด้วยแล้วก็ผมแบบว่ากำลังสามขวบ บางทีก็ ทิ้งอะไรหมดเพราะว่าหนักเกินไปเหลือกับผมเพียงตัวเดียว
ไม่มีอ่ะเงินทองไม่มี มาถึงเมืองไทยก็ กำนันผู้ใหญ่เขาให้ข้าวสารให้อะไรกิน
ฉันตัดสินใจจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เหล่านี้เท่าที่กำลังความสามารถของฉันจะมี กว่าสามทศวรรษที่เหตุการณ์ผู้อพยพชาวกัมพูชาหลั่งไหลเข้ามาในประเทศไทยหวังพึ่งพระบรมโพธิสมภารจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชแม้เวลาได้ล่วงเลยและสถานการณ์ได้คลี่คลายไปในทางที่ดีแต่สถานที่ก็ยังอยู่ในความสนใจของผู้คนจำนวนมาก
ศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทย ในอดีตก็คือศูนย์สภากาชาดไทยบ้านเขาล้านจังหวัดตราด ศูนย์นี้เกิดจากพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พระองค์ท่านได้เสด็จพระราชดำเนิน มาเยี่ยมผู้อพยพชาวกัมพูชาที่บ้านเขาล้านนี้ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขณะนั้นได้นำผู้อพยพจำนวนหนึ่งไปรับเสด็จที่โรงเรียนบ้านไม้รูด สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็รับสั่งกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตราดคือว่า ทรงทราบว่ามีผู้อพยพจำนวนตั้งมากมายมหาศาลทำไมมีอยู่เท่านี้แล้วก็ไม่เห็นอิดโรยเหมือนอย่างที่ทรงทราบมาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตราดก็กราบบังคมทูลว่า ที่มีมากนั้นอยู่ที่บ้านเขาล้านแต่ไม่ได้นำเสด็จที่บ้านเขาล้านด้วยเหตุสองประการ หนึ่งพื้นที่ที่บ้านเขาล้านซึ่งเป็นที่พักของชาวกัมพูชาอพยพนั้นเป็นพื้นที่อันตรายสองก็คือว่าผู้คนอยู่จำนวนมากสกปรกมากกินตรงนี้ถ่ายตรงนี้แมลงวันเป็นล้านล้านตัวกราบบังคมทูลอย่างนั้นแล้วพระองค์ท่านก็รับสั่งว่าพระองค์ท่านจะเสด็จมาดูของจริง รับสั่งให้ยกฮอขึ้นจากโรงเรียนบ้านไม้รูด แล้วก็มาลงที่บ้านเขาล้าน ท่านผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดก็กราบบังคมทูลว่าขอให้รีบเสด็จกลับ เพราะว่าถ้าค่ำแล้วฮออาจจะขึ้นไม่ได้อาจจะมีปัญหาถ้าเขาสู้รบกันฝั่งโน้นด้วยความที่พระองค์ท่านทรงห่วงใยผู้อพยพได้รับสั่งว่า จะยังไม่กลับจนกว่าจะได้เห็นธงของกาชาดได้เชิญขึ้นสู่เสา แล้วให้ประกาศว่าที่นี่จะเป็นศูนย์รับผู้อพยพชาวกัมพูชา
ในเบื้องต้นจึงมีพระราชสวนีให้คณะผู้ติดตามสร้างที่พักให้กับผู้อพยพที่เจ็บป่วย ในฐานะองค์สภานายิกาสภากาชาดไทย ทรงรับสั่งให้เย็บธงกาชาดขึ้นให้ติดธงสภากาชาดบนหลังคาอาคารเพื่อแสดงว่าณที่แห่งนี้คือพื้นที่ที่ช่วยเหลือเป็นพื้นที่ที่ควรจะปลอดจากการรบราฆ่าฟัน